วันนี้คุณครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับบุคคลในครอบครัวได้นั่นเองค่ะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการทำงานบ้านค่ะ อาจจะเป็นการกวาดบ้านถูบ้าน เล็กๆน้อยๆนะคะ การตากผ้าที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะก็คือการดูทีวี การดูหนังฟังเพลง ที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้นะคะ ต่อไปเป็นการรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันที่คุณพ่อคุณแม่กลับมาจากที่ทำงาน ทุกคนก็จะรอทานอาหารพร้อมกัน ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะ เมื่อถึงวันหยุด เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่มาทำสวนค่ะ ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ รดน้ำต้นไม้ จะทำให้เด็กๆนะคะ ใช้เวลาว่างอยู่กับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมการทำอาหารร่วมกัน เช่น เด็กๆอาจจะช่วยคุณแม่ล้างผัก คุณพ่อช่วยหั่นผักก็ได้นะคะ เป็นการช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ทำให้อาหารอร่อยยิ่งขึ้น และทุกคนมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือการไปเที่ยวนั่นเองค่ะ การไปเที่ยวพักผ่อนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ เป็นการไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวข้างนอกบ้างนะคะ ทำให้เรามีความสุขมาก เด็กๆก็ชอบมากเลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนั่นก็คือ การออกกำลังกายนะคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า หรือคุณตาคุณยายมาออกกำลังกายพร้อมกัน จะทำให้เด็กๆนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรง ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และทุกคนมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่คุณครูนำมาสอนในวันนี้ ช่วงนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านสามารถนำกิจกรรมที่คุณครูสอนไปทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ หรือท่านผู้ปกครองได้เลยนะคะเด็กๆ